อ่ะเสร็จธุระเลยครับพี่น้องบ้านนี้เดินทางกลับบ้านครับผม เบิ่งบรรยากาศข้างทางครับพี่น้องบ้านนี้ ไปเรื่อยๆครับผมชมบรรยากาศสองข้างทางกันครับผม บรรยากาศข้างทาง ถนนหนทางโอ้รถโล่งดีครับพี่น้องแถวนี้เบิ่งเนี่ย แถวนี้เป็นอย่างเนี่ยเนาะนี่เนาะ บ่ได้มาโดนเปลี่ยนแปลงไปเบิดครับพี่น้องสองข้างทาง แต่กี้บ่มีหยังเลยครับพี่น้องแถวนี้ มีถนนสองเลนน้อยๆแต่กี้มีแต่ป่านะครับผม ไปทางด้านผุนครับพี่น้องผุนเขาเริ่มงามแล้วครับผม โอ้นเขางามนะครับพี่น้อง โอ้ หน้าให้หน้าหน้าเนาะครับผม เดี๋ยวไปทางใดก็มีตั้งแต่เขาแต่ป่าเนาะครับผม เบิ่งบรรยากาศทงไฮ่ทงหน้าครับพี่น้องโอ้ยมาทางนี้เขางามตัวนี้ไหม อ๋อโทษพี่น้องเอ้ย ถนนหนทางก็โล่งดีดีครับพี่น้อง แล่นสบายโอ้ยเขาก็มีแต่เขาว่านนะครับพี่น้องผม ชมบรรยากาศ อันนี้ก็เป็นโรงงาน โอ้ยโรงงานโม่หินบ่เนี่ย เกิดขึ้นมาใหม่เบิดแล้วครับพี่น้องแต่กี้บ่มีนะครับแถวนี้จะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาหมด นะครับผมเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเบิดครับแต่กี้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปนะครับพี่น้องแต่ละปีนะครับผม ไร่นาก็เริ่มจะสูญหายไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องทุกมื้อนี่ หามาจุดนี้ก็เป็นถนนสองเลนนี่แหละครับพี่น้อง ขับมาจุดเก่า เบิ่งบรรยากาศสองข้างทางวันนี้ป๊าดมีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนา หญ้าหลายครับพี่น้องเอ้ยบางเนี่ยเขาวาน สภาพเขาวานครับพี่น้องผม โอ้ ดูสภาพข้าวหวานครับพี่น้อง ขับรถไปนำถือกล้องไปนำครับพี่น้องก็เลยจะ ผูกคักในจังหน่อยอ้าวชมบรรยากาศกันครับผม ตรงนี้มันเป็นถนนสองเลนครับพี่น้องก็จะนั่นจังหน่อย อ่าตรงนี้เป็นสี่เลนแล้ววันนี้ไปง่ายแล้ว แถวนี้น้ำหลายเด้อพี่น้องบ้าทุกน้ำหลายครับ บริเวณนี้น้ำเยอะครับผม เรื่องท้องฟ้าอากาศวันนี้ครับพี่น้องผมปาโท ท้องฟ้าอากาศ ขมุกขมัวอยู่คือเก่าครับผม ไปลูกพี่ไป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 ทำงานนะครับผม เรื่องสองฝากฟังครับพี่น้องเดีย สองฟังทาง บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย ไปครับพี่น้องเดินทางไปเรื่อยๆครับผม ชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาในการเดินทางครับผม กลับบ้านแล้วครับพี่น้องบ้านนี้เสร็จธุระเรียบร้อยก็เดินทางกลับบ้านครับผม พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศโอ้ยเบิ่งแน่พี่น้อง พอตู้เพิ่นออกมาอยู่ตรงไร่ตรงนาทำบ้าน อย่างสวยงามครับผม บรรยากาศดีครับพี่น้องเอ้ยออกมาอยู่ตรงไร่ตรงนา อ๋อโทษแถวนี้น้ำไหลครับผมซึ่งแถวนี้แถวบ้านพ่ออุบลเพิ่นมาหาอยู่หากินเนี่ยครับพี่น้อง เพราะว่าอยู่บ้านพ่ออุบลจะว่ามีจุดหากินครับพี่น้องตามร่อง อ่าข้างถนนข้างคลองนี่ครับพี่น้องแต่กี้นะครับผมเพราะท่านเป็นถนนสี่เลน เพิ่นจะมาหาไซเบ็ด หาปูหาปลาครับพี่น้องนาหน้าฝนนี่ล่ะ หรือว่าหน้าแล้งครับพี่น้องผมแถวนี่ล่ะมันก็บ่ไกลกับบ้านพ่ออุบลเลยครับผมแถวนี้ บ่ไกลนะครับผม มันก็จะมาหาปูหาปลาหาเนี่ยหาอยู่หากินแถวนี้ครับผม ครับพี่น้องแถวบ้านพ่ออุบลครับผมมันจะมาหาอยู่หากินแถวนี้ล่ะ พอปูปลาจะหลายครับพี่น้องแถวนี้มันเป็นอ่าวน้ำเลยครับพี่น้องนี่ ถ้าเป็นอ่าปีไหนฝนดีๆครับพี่น้องผมน้ำจะท่วมเบิดเลยครับพี่น้องแถวนี้น้ำท่วมนะครับผม แทบจะไม่ได้เฮ็ดให้เฮ็ดนาเลยครับพี่น้องแถวนี้ แต่ว่าปีนี้ก็ยังปกติอยู่ครับผมทั้งปีนี้โอ้ยมาพี่น้องเอ้ยน้ำเต็มเบิด นะครับผม นี่นะครับวิถีชีวิต คนบ้านเฮาวิถีชีวิตไทยหน้าบ้านบ้านหลังนี้ขึ้นมาอยู่ตรงไฮ่ตรงนาคืองามแต่ คนอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้องชาวไร่ชาวนา ป่าฝนดีก็ดีใจครับพี่น้องผม แต่ตอนนี้ก็บ่ตกแล้วครับพี่น้องทิ้งช่วงไว้หลายมื้อแล้วนะครับผม มืดๆครึมๆอยู่จังซี่ล่ะแต่ก็บ่ตกจักเทื่อครับผม ทำท่าสิตกก็บ่ตกนะครับ อ่ะกล้องอาจจะบ่เที่ยงปานใดครับพี่น้อง ขับรถไปนำถือกล้องไปนำครับผม โอ้ยแถวนี้ยังมีปู ยังมีปลาอยู่ครับพี่น้อง ทิวทัศน์บ่ค่อยดีปานใดครับผม เออโตน้ำแถวนี้พี่น้องพวกเนี้ย น้ำเต็มเลย แถวนี้เป็นอ่าวน้ำอยู่แล้วครับพี่น้องผม ตรงนี้ก็เขาว่างามปานใดครับพี่น้องกับพ่อๆแต่ว่าเขียวงามนี่ครับพี่น้องนะเขาเพิ่น ข้าวเขียวงามครับผมเนี่ย เขียวงามอยู่เขาเพิ่นก็ได้ เพราะแถวนี้มันเป็นที่ลุ่มนะครับพี่น้องเป็นที่ต่ำนะครับผม เพิ่งทั้งด้านนี้ครับพี่น้อง นี่ ด้านนี้มีแต่หญ้า <laughs> หญ้าหลายคักท่านี่ นะครับผม ส่วนมาทางนี้ก็เขาผัดงามครับพี่น้องพวกนี้ อืมก็คือกันนะครับผม อยู่ฟากฝั่งคนละฝั่งทางครับพี่น้องแต่บ่คือกันนะครับผม เขาจะงามแตกต่างกัน ไปลูกพี่ไปไปก่อนเลยไปไปเรื่อยๆเราก็บ่เฝ้า พี่ทั้งพี่เขาผัดงามอยู่ครับพี่น้อง ไปฟังมึงหันป๊อดทั้งหมดมีแต่หญ้าครับพี่น้องผม ตรงนี้เป็นโรงงานไปเบิดแล้วครับพี่น้องแต่กี้บ่มีในแถวนี้ มีแต่ป่า นี่แหล้วไฮ่นาก็สูญหายไปจังซี่ล่ะครับพี่น้องผม ผู้เพิ่นมีทุนมันก็มาสร้างเฮ็ดธุรกิจนะครับผมพอถนน อ่าเป็นถนนสายหลักครับพี่น้อง ถนนสายยาวสายหลักครับพี่น้องผมก็จะคอยเจริญออกมาเจริญออกมานะครับพี่น้องทุกคน สร้างโรงงานสร้างธุรกิจผู้เพิ่นมีทุนนะครับผม ชาวไร่ชาวนาผู้มีทุนก็ขายให้ขายนาออกไปเรื่อยๆแล้วก็เบิดนะครับผม นี่แหละคือวิถีชีวิตครับพี่น้อง คนที่ไม่มีตังก็ต้องหาตังนะครับผมคนที่มีตังก็ลงทุนไปเรื่อยป๊อดน้ำนะครับพี่น้อง มันก็จะจังสี่ครับพี่น้องถนนเพิ่นจะเฮ็ดกั้นกลางสิครับผมกั้นกลางสิมันก็จะค่อยเลี้ยวบ่เห็นทิวทัศน์ทั้งสองข้างครับพี่น้อง ป๊อดโธ่น้ำแถวนี้ครับพี่น้องผมเนี่ย ป๊อดน้ำหลายแท้ เอาไปหน้าพอวนแหน่หน้าพอวนน้ำบ่ทันเต็มอยู่ เนี่ย กำลังดำหน้าครับพี่น้องบางทีอ้าวถูดำหน้ากัน อืม เอา กล้องก็เหินไปเหินมาอยู่ แดดเริ่มออกแล้วครับพี่น้องผมเนี่ย แดดเริ่มออกแล้วบัดนี้ ท้องฟ้าเริ่มโล่งแล้วครับผม ฟ้าเริ่มสว่างแล้ว นี่ว่าท่านได้ดำหน้าอยู่บ่เถอะ นี่หมู่บ้านเศรษฐกิจครับพี่น้องผม ขายแตงโมขายหลายอย่างครับพี่น้องถนนหนทางนี่เป็นเฮ็ดซุ่มไว้ ตอนนี้ก็ลงไฮ่ลงนาครับพี่น้องก็บ่ได้ขายนะครับผม อ่ะพาพี่พาน้องเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับวันนี้ โอ้ฟังทั้งผุนว่าท่านได้ดำหน้าอยู่ครับพี่น้องพวกนี้ผุน ผุน ท่านได้ดำไห้ดำหน้าอยู่ เออเถอะ อืมเข้าสู่หมู่บ้านนะครับพี่น้องผมบ้านนี้ ใกล้จะถึงแล้วครับผมใกล้จะถึงบ้านพ่ออุบลแล้ว เลยจากหมู่บ้านนี้ไปอีกสองหมู่บ้านนะครับผม จากหมู่บ้านนี้ไปก็ไปอีกหนึ่งหมู่บ้านก็เข้าบ้านพ่ออุบลครับผม เมืองบ้านมันมีแต่บ้านหลังใหญ่ๆครับพี่น้อง หมู่บ้านนี่ โอ้เต้าขายแตงโมครับพี่น้องผม ขายแตงโม นี่ครับเฮ็ดสุ่มขายแตง แตงโมแตงไทยโอ้หลายอย่างตัวนี้พี่น้องผม มันจะมีขายตลอดปีเลยครับครับพี่น้องบ้านนี้ เป็นหมู่บ้านถือว่าเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจนะครับผม อ่าบ้านแดดออกแล้วพี่น้องผม แดดออกแล้วครับผม ตรงนี้คนในหมู่บ้านมันก็จะไปเฮ็ดเป็นหกเลนนะครับพี่น้อง ทำเป็นหกเลนนะครับผม อ๋อตัวอย่างนี้ ทำประกันรถ นี่บ้านนั้นนั้น บ้านน้องชายเพื่อนผม บ้านน้องพระชายเพื่อนพ่ออุบลครับผมเพื่อนมาเฮ็ดอยู่นี่ ถึงแล้วครับพี่น้องผ่านอีกหมู่บ้านหนึ่งก็ถึงแล้วครับผมโอ้ยเป็นยังยังย้อนสอนน้อยพ่อเอ้ย ขับรถเป็นยังยังมักย้อนสอนกันแท้ เมืองบรรยากาศครับพี่น้อง แดดออกแล้วครับพี่น้องบ้านนี้อ่ะ คือสิบ่ตกอีกดอกมื้อนี้ก็ได้วานฝนสิตกก็บ่ตก ไปอีกจักหน่อยก็จะถึงอ่าร้านชาบู นะครับผม ชาบูหมูกระทะ ของเซียวพ่ออุบลครับผม เพื่อนฮักนะครับผมแต่ภาษาอีสานเอิ้นว่าเซียวนะครับพี่น้องบางที่เพิ่นเลี้ยงงัว อ๋อโถูกพี่น้องเอางัวมาเลี้ยง มาลามีแต่ตัวใหญ่ๆ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นร้านชาบูหมูกระทะนะครับ ของเพื่อนรักกันครับผมทองสุกนะครับทองสุก ชาบูหมูกระทะครับพี่น้องนี่ ยามกลางคืนงามครับเลยครับพี่น้องผมนี่สวยงามมากเลยแต่ยามยามกลางคืนนะครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปซ้ำนี้ครับผมขอบคุณในหลายเด้อที่รับชมคลิปให้ เดี๋ยวพอกันไหมนะครับผม สำหรับคลิปนี้โชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม ขอทุกคนโชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม โชคดีมีความสุขสุขทุกคนครับผมสวัสดีครับ